เสื้อออก
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
สำบายใจบ่ตอนนี้ หรือคิดฮอดบ้าน
ก็คือฮอดบ้านแหล้ว
คิดฮอดบ้าน
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวก็ได้เมือเนาะแม่เนาะ
ว่าแต่ละเมื่อนะ
ได้เมือเดี๋ยวก็ได้เมือสู้สู้เนาะแม่เนาะอันนี้มากับลูกน้อยบ่คะ
ค่ะ
จักเดือนคะ
ได้สิบเก้ามื้อ
สิบเก้ามื้อ
ค่ะ
อ๋อเพิ่นมีครบเบิดซุอย่างแล้วบ่คะนี่เพิ่นเอาเอาให้แล้วเนาะ
เขาเอาให้แล้วค่ะ
อยู่นี่เดี๋ยวก็ได้เมือเนาะค่ะ
มื้อใดล่ะสิได้เมือ
เดี๋ยวก็ได้เมือเดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดให้เซาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เซาค่ะ สู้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 ๆเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ส่ำอยู่บ้านเราล่ะ อยู่นี่ก็มีแต่พี่น้องเราอบอุ่นสิบเก้ามื้อผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายอ๋อ เป็นจั่งใดคิดฮอดบ้านบ่คะ
คิดฮอดค่ะ
อ๋อ อันนี้น้องเพิ่นจักเดือนคะ
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือน อืม กินนมขวดหรือ
นมกล่อง
กินนมกล่องกินได้อยู่แม่นบ่คะนมกล่อง
ได้ค่ะ
บ่ได้กินนมผงบ่คะ
แต่ก่อนกินอยู่
มาสิก็เลยกินนมกล่องเลย
แต่กินนมกล่องมาแต่บ้านพู้นล่ะ
กินนมกล่องมาแต่บ้านห้าเดือนนะคะนี่
ค่ะ ค่ะ
สู้ๆเดี๋ยวก็ได้เมื่อเนาะ
ค่ะ
มามาสองคนบ่คะ
มาหลายที่แม่นเบิดติมัน
มาที่บ้านเจ้าของแม่นเบิดเลย
ค่ะค่ะสมิ
อ๋อมาสังเมก
ค่ะ
ค่ะไห้บ่ล่ะ
ให้ค่ะ
เสียงดังก็สิไห้เนาะมันบ่คืออยู่เรือนเจ้าของเนาะเวลาเพิ่นหูเมืองสิ
ได้อยู่
เออ นี่ก็สะเดิดอยู่เด้อนี่ สู้ๆเนาะค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวก็ได้เมื่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แซ่บบ่แม่
พออร่อย
แซ่บบ่
อร่อย
อร่อย
ไม่แห้ง
มีแรง
ไม่แห้ง
ค่ะ
เล่นผักหลายๆในคนเฒ่า
ค่ะ
เจ็ดสิบกว่าเลยเนี่ย
อ๋อ
เจ็ดสิบสองแล้ว
สู้ๆค่ะแม่
สู้
ค่ะ
ร้านมาน้ำพุ่นร้านน้อย
ค่ะ
พุ่นร้านอืมร้านบันไดฮอดบันไดมาทำถึงเดือนซ้ำร้านน้อยแดงๆ
สู้ๆสู้ๆ
ใจโอวาย
ค่ะ
มื้อนี้ลูกสาวยายไปเอาเสื้อผ้าอยู่บ้านภูมิเจริญ
มาอยู่นี่นำกันแม่นบ่คะ
จ้าไปเก็บเสื้อผ้าบ่ทันได้แล้วซ้ำคือปืนคันยิงดังตึงตึง
อืม มื้อนี้แม่นบ่คะ
จ้ามื้อนี้ว่า
มื้อนี้นี่วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
จ้า
ก็ยังยิงอยู่
จ้ายังยิงอยู่แล่นแล่นลงมาจากบ้านปิดประตูไว้มาเลย
แต่ภูมิสลอนนี่คือไก่เขาพระวิหารให้อยู่เนาะแม่เนาะ
กระติดเขาพระวิหารเลย
ติดพระหม้ออีแดงเลยเนาะ
จ้าจ้า
โอ้ยน่ากลัวอยู่
บ บ้านยายมันติด มัน มันสุดท้าย สุดท้ายขึ้นไปมวยแดงเลย
อ๋อ ติดสุดท้ายก่อนสิขึ้นมอยแดงคือตีน ตีนมอยแดงเลยเนาะ ตีนภูมอยแดงเลย
จ้ะ ๆ สิบเอ็ดกิโล
มีคนอยู่บ่คะตอนนี้ภูมิสะลอน ยายคิดว่ามีคนอยู่บ่
อยู่ก็อยู่แต่พวกไอ้ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายเฝ้าของ
จ้ะ อยู่บ่หลายดอก
อยู่ในเบิงลงขึ้นมาอยู่ในเบิง
มันหั้นมีเบิมนะ
เวลาจะ
เวลายิงปืนกันมาก็ลงไปในเบิม
อืม เบิมคือหม้องหลบภัยน่ะบ่แม่
จ้า ๆ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาอิหยังเฮ็ด
อันก็ล้วงเพิ่นเฮ็ดให้ปูน
ปูนใหญ่ใหญ่
เฮ็ดหลังหลังคาเออ
เฮ็ดให้ตั้งแต่ชุดก่อนพู้น
โอ้ ตั้งแต่รอบแรกแรกแม่นบ่คะ
เออวันนี้ซ่อมแซมใหม่
บัดเขาซ่อมแซมใหม่อีก
ซ่อมแซมใหม่อีก
ค่ะ
ยันงูยันอิหยังอยู่มันรกรุงรัง
มาปัดกวาด
อืม
เราก็พัฒนาขวดดีคือหยังนี่วันนี้พวกนั้นอยู่ก็ได้หลบภัยวัน
ใหม่
ค่ะ
นี้มีคนไอ้เขาไปกินในหมู่บ้านมีคนเอาเขาไปให้กินในใด
เดี๋ยวก็ได้เมือเนาะแม่เนาะ
สิได้เมือง่ายบ่บุ
โอ้ยจะทุจะทุให้ได้เมื่อเด้อ
แฮ่งแต่อยากเมือมาหลายมื้อ
ยายอยากได้เมื่อ
อยากเมือเนาะ
จ้า
แม่อยากเมือบ่
จ้า
อ่า
เดี๋ยวก็ได้เมือเนาะ
จ้า
สู้สู้อยู่นี่ก็อบอุ่นอยู่ดอกเพิ่นดูแลดี
อยากเมือแหน่แหม อยากเมืออยู่
อยากเมือ ค่ะแม่ แซ่บบ่ยาย
แซ่บอยู่จ้า
บ่ คิดฮอดบ้านบ่
คิดฮอดบางทีแล้วผู้อยู่เฮือนก็มี
บ่ อยู่เรือนจักคนคะ
ผู้เดียวพอเพิ่น
อืม เฝ้าของบ่แม่ เลยบ่ได้มา
บ่ได้มาค่ะ
อืม สู้สู้เนาะแม่
จ้ะอยู่ตรงวัดบ้านแกน
อืม อยู่แถวเลยบ้านกะแซง
บ
บ่ฮ่อดบ้านกะแซง
บ้านแกนก็เข้าปานตะกา
อ๋อ เขาบ้านตะกาศ
เออ
อืม ได้ยินเสียงปืนเสียงหยังอยู่บ่แม่
จังไดล่ะเต็มนำมันน่ะ
อืม
รถผู้หมวดรถทหารเต็มอยู่บ้าน
อด อดเอาเนาะแม่เนาะ
อดเอา
เดี๋ยวก็ได้เมือ
เสียงระเบิดมันหลายโพดเป็นตามตามหมองจักอยู่
สู้สู้เด้อแม่เด้อ อยู่นี่ก็เพิ่นก็ดูแลเต็มที่
จ้ะ
ค่ะ พวกหนูก็เฮ็ดงานอยู่ อบต. นี่ก็ลงมาดูแลช่วยกัน
จ้ะ
ค่ะ ขาดเหลือหยังก็บอกผู้เพิ่นอยู่ทางหน้าเด้อแม่เด้อ อือผู้เพิ่นนั่งในโต๊ะในหยังแซวแซวอยู่
จ้ะ ผ้าห่มก็มีแต่ละมาแต่เฮือนหมด
ค่ะ
สามคน
ค่ะ
หลานสองคน
ค่ะ สู้สู้เด้อแม่
สู้
ค่ะ
ขึ้นฮอนสั่งเขาเจ้าเมื่อบ้านให้เพิ่นมา ก็บ่มาอีก
เพราะ
ถ้าแต่เบิ่งมื้อแลงเบิ่ง
อืม เพิ่นบ่มาเพิ่นห่วงของห่วงหยังติเนาะ
เออ มาก็ลบไปก็ได้เฮ้ยคันเขาเจ้าลบอีกนั่น
ค่ะ เดี๋ยวก็ได้เมือเนาะค่ะเนาะ
เออ เอาของไปให้ไก่แหน่หมาแหน่ต้นมัน
เป็นจั่งใดคะมื้อนี้
มื้อนี้เป็นหยังก็ได้กินอิ่มอยู่สำบายดีบ่ได้ยินเสียงปืนได้อยู่ใกล้
บ่ได้ยินเสียงปืน
คันอยู่พุ่นได้ยิน
อืม เสียงดังแรงบ่คะแม่เสียงปืน
โอ้ยยายอยู่บ้านคุ้มสลอนหมู่สองอยู่ตำบลเสาธงชัยจ้ะยายอยู่ตำบลเสาธงชัย
อืม อยู่คุ้มสะลอนบ่คะนี่ อ๋อ
จ้ะแล่นมาพอมันเสียงปืนเลย
ค่ะ
มื้อวันที่อิหยังยี่สิบสี่
มื้อแรกเลย
มื้อแรกเลย
ค่ะ
มานอนบ่หลับกินบ่แซ่บอีกก็โอ้น่ะข้าวโทรศัพท์
เดี๋ยวก็ได้เมือเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ลูกเต้าโทรมาถามข่าวติเนาะ
จ้ะ
เว้าเลยค่ะเว้าเลย
จ้ะ
ฮะ
เพิ่นเว้าได้บ่คะ
เว้าบ่ค่อยได้
โอ้
แม่น
คิดฮอดบ้านบ่ ยกโป้ยกโป้สู้ๆสองนิ้วสองนิ้ว สู้ๆเนาะโอเค พ่อมาจักคนคะ
สามคน
สามคนบ่คะ
นี่แม่ลูก
โอ้แม่ผู้หนึ่งเดี๋ยวก็ได้เมือเนาะค่ะเนาะจักหน่อยก็ดีขึ้นก็คือสิได้เมือ
แม่น เดี๋ยวนี้สถานการณ์เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
ก็เมื่อกี้ยายอยู่ภูมิสะลอนเพิ่นว่าเขายังยิงอยู่มื้อนี้เพิ่นลูกเพิ่นไปเอาเสื้อผ้าเขาก็ยิงกันอยู่ค่ะ
บ่
ค่ะ
โอ้ แสดงว่าสิบ่คลี่คลายง่ายหั้น กะว่า
ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ อยู่นี่เพิ่นก็ดูแลเต็มที่อยู่เนาะบ้านเรา
แม่น
ค่ะ
อืม เออ
คุณเด้อค่ะอยากหยังก็เพิ่นอยู่ทางหน้าเด้อค่ะ
ครับ
เป็นจั่งใดยาย
ฮะ
เป็นจั่งใดแหน่
เป็นจั่งใดบ่รู้
บ่รู้
บ่ได้ไปไกลเลย
บ่ได้ไปไกลเลย ย้านบ่คะ
บ่ ย้าน
อืม อยู่นี่ไปก่อนเนาะเดี๋ยวก็ได้เมือ
จักเมื่อจักบ่
เมืออยู่ดอกค่ะ
ได้เมื่อบ่
ได้เมืออยู่ยายสู้สู้เนาะ
โสดนั่นล่ะ
ยายจักปีคะ
ฮะ
ยายจักปี
แปดสิบแปด
แปดสิบแปด อ๋อ มาผู้เดียวหรือยายมากับลูกกับหลาน
มากับลูก
ค่ะ
ลูกก็บ่มีผัว
โอ้ แข็งแรงแข็งแรงยายเดี๋ยวก็ได้เมือเนาะ
อืม
ค่ะ
จักได้เมื่อจักบ
ได้เมือค่ะได้เมือได้เมือแน่นอน
่
เบิ่งข่าว เบิ่งโทรทัศน์
กี่เดือนนะ
ห้าเดือน
ห้าเดือน